KFC ทำเรื่องอีกแล้วค่ะคุณ จัดโปรแจกแปลกแหวกแนวจนคนคิดว่าจะปิดกิจการ แคมเปญล่าสุดจาก KFC สาขาโรบินสันศรีสมานทำเรื่องที่ไม่มีใครคาดคิดค่ะ แจกของที่ไม่ใช่คูปองหรือของพรีเมียมทั่วไป แต่เขาแจกของในร้านตัวเองค่ะ ทั้งเก้าอี้ถาดเสิร์ฟอาหารหมวกพนักงาน ร่มยันซอสเป็นลังๆ ให้กับคนที่มาซื้อของ ซึ่งผลลัพธ์ก็คือคนแห่กันไปที่สาขา แถวเนี่ยยาวเหยียดเลยค่ะ โพสต์กันสนั่นแล้วแบรนด์ก็ได้พื้นที่สื่อฟรีบนโลกโซเชียลค่ะ ไม่แปลกใจเลยค่ะว่าทำไมถึงกลายเป็น viral เพราะแค่ได้ยินว่า KFC จะแจกเก้าอี้ในร้าน คนก็ต้องงงแล้วค่ะว่าเอาจริงดิ ที่น่าสนใจก็คือ KFC ระบุจำนวนของที่จะสมนาคุณทั้งหมด คือ 532 ชิ้น รวมมูลค่ามากกว่า 133,950 บาท ซึ่งถ้ามองในแง่การตลาดบอกเลยค่ะว่างบเท่านี้เนี่ยคุ้มสุดๆ เพราะสิ่งที่แบรนด์ได้กลับมาก็คือพื้นที่สื่อจำนวนมหาศาล คนถ่ายคลิปรีวิวแล้วก็คนแชร์รวมถึงพูดถึงกันเองโดยไม่ต้องจ้างใครเลยสักบาทเดียว ความปังมันอยู่ที่ว่าเขาไม่ได้แจกของที่ดูเป็น promotion เดิมๆ แต่กล้าเอาของที่เป็นส่วนหนึ่งของแบรนด์เนี่ยมาทำเป็นของที่คนอยากได้ ไม่ใช่เป็นเพราะที่มันเป็นของที่มีมูลค่าสูงนะคะ แต่มันมีความเป็น KFC ที่หาซื้อไม่ได้ค่ะ ใครที่ได้ถาดเสิร์ฟกลับบ้านไปนะคะ ก็ไปถ่ายคลิปทำคอนเทนต์ได้เลยว่า เฮ้ย เหมือนกับกินไก่ที่ KFC เลยเนี่ย นี่คือการใช้กลยุทธ์ประสบการณ์ที่ไม่คาดคิดที่ดีมากๆค่ะ ไม่ต้องแจกทองแจกบ้านแจกรถ แต่ให้คิดว่าเราจะทำให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกว่าเขาพิเศษได้ยังไง